คิดไว้ใช่เลย
บ้านพ่อหมอ วิชาดี กูยังอยู่ สโลแกนบ้านๆแต่ขลังหนักและมีมนต์สิ่งเหล่านี้กำลังจะเกิดขึ้น ในวันที่ ห้าถึงแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เราเรียกสถานที่แห่งนี้ว่า ชมรมสืบสานตำนานพ่อแก่พุทธมงคล โหราศาสตร์ไทย อาจารย์หมอวิสรุตภูลบุตร ท่านมีวิชาหลายอย่างเช่น ดูดวงสักยันต์ ฮวงจุ้ย ค่าครูเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ในยามวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้ ท่านบอกช่วยคนครับ ดูภาพท่านเตรียมงาน ใจอาจารย์หมอเกินร้อยจริงๆ ลูกศิษย์มาช่วยงานมากมาย งานมีหลายวันมาก แต่วันที่ แปด มีนาคม จะพิเศษหน่อย มีศิลปินมาร่วมงานมากมายเช่น คุณรุ่งสุริยา คุณเอกปุ๋ยแซบ และได้รับเกียรติจากพลโทวีรพงษ์คำสิทธิ์ ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม มาเป็นประธาน รายละเอียดต่างๆต้องมาฟังจากอาจารย์ แล้วจะกระจ่างยิ่งขึ้น
สวัสดีครับ ผมอาจารย์หมอนะครับ อาจารย์หมอวิสรุต ภูลบุตร ซึ่งวันนี้ก็มาเตรียมการงานไหว้ครู ครอบครู เสริมดวง สักนะเมตตา สักบรรจุยันครูใหญ่ประจำปี ก็มีพิธีการอย่างมากมายนะครับ นั่นคือพิธีการเจริญพระพุทธมนต์ประสาทพรให้กับศิษยานุศิษย์ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ มีรดน้ำมนต์ มีวิธีการเสริมดวงครอบครู ครอบเศียรพ่อแก่ให้กับศิษยานุศิษย์ ปีหนึ่งเราก็มีเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ว่าปีนี้ก็เลื่อนไปจัดเดือนมีนาคมนะครับ ปีนี้ก็เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ห้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็ปีต่อไปก็อาจจะต้องจัดเดือนนี้ตลอดทุกปีแล้วนะครับ เพราะว่าน่าจะลงตัว ช่วงนี้ก็กำลังเตรียมงานโดยเตรียมความ เตรียมความพร้อมที่จะรับศิษยานุศิษย์ ศิษย์นั้นจะมามากมายขนาดไหนก็ไม่คาดการณ์นะครับ แต่อาจารย์หมอก็อยากจะขอเรียนเชิญศิษยานุศิษย์ของพ่อแก่พุทธมงคล และผู้ที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในสายพ่อแก่หรือสาย เอ่อ เรียกว่าสายสักยันต์หรือสายที่มีความเชื่อถือ มีความเชื่อในศาสตร์ต่างๆ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ กระผมนั้นก็มีพิธีการอย่าง ครบถ้วนทุกตำราทุกแขนงและในสายวิชาต่างๆมากมายครับผมนั้น มีวิชาโหราศาสตร์ในภาคพยากรณ์ดวงชะตา ใช้หลักศาสตร์วิชานำมาวิเคราะห์และนำมาวิจัยและนำมาเผยแพร่และนำมาแนะนำให้กับศิษยานุศิษย์ที่จะ รู้ดวงชะตาราศีเพื่อความเป็นสิริมงคลในการดำรงตนในการดำรงชีวิตประจำวันเพื่อความสำเร็จรุ่งเรืองของธุรกิจต่างๆและผมนั้นยังรู้ศาสตร์ของดวงจีน ศาสตร์ของฮวงจุ้ยเพื่อปรับทิศทางบ้านเรือนที่อยู่อาศัยธุรกิจต่างๆปรับออฟฟิศปรับ ความเป็นอยู่ธุรกิจต่างๆเพื่อความเป็นสิริมงคลและประสบผลความสำเร็จในการแนะนำใช้ศาสตร์ฮวงจุ้ย นำมา เอ่อนำมาปรึกษาให้กับศิษยานุศิษย์ได้
ขอเชิญร่วมงานไหว้ครูครอบเศียรพ่อแก่ ชมรมสืบสานตำนานพ่อแก่พุทธมงคล โหราศาสตร์ไทย อาจารย์หมอวิสรุตภูลบุตร เพชรหึงยี่สิบสอง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ สนใจร่วมงานติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า สาม เก้า เก้า สอง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก หนึ่ง สาม สาม สี่ เจ็ด เจ็ด ที่นี่เปิดทุกวันมาได้ชีวิตไม่เตลิด โชคดีตลอดแน่นอน
คิดไว้ใช่เลย